ครับเพื่อนผมแจ็คบ้านป่านะครับ เข้าป่าเหมือนเดิมครับผมก่อนอื่นนะครับเพื่อนทุกคน มาเจอเห็ดแดงครับเพื่อนทุกคน ว้าวเป็นหมู่เลยครับผมเต็มเลยครับผมมาดูกันครับผมเนี่ย เนี่ยโอ้โหเยอะจังเลยครับผม นี่เห็ดแดงนะครับเพื่อนทุกคน เห็ดแดงก่อนะครับโอ้โหกำลังสวยงามเลยครับเพื่อนๆมาเก็บเห็ดกันนะครับผม เก็บเห็ดกันครับแจ็คบ้านป่านะครับเพื่อนทุกคนนี่นี่นี่ กำลังงามๆเลยครับผมกำลังสวยๆเลย อืม วันนี้หมานครับวันนี้หมาน ดอกเป็นจีเป็นจีงามเลยครับนี่ <coughs> มากับแจ็คบ้านป่านะครับผมนี่สุดยอดเลยครับ แจ็คบ้านป่าเฮฮาสนุกสนานนะครับทุกคน เก็บเห็ดแดงกันนะครับ เจอหมูนึงครับผม โอ้ นี่กำลังดอกกำลังตุ้มๆเลยครับ <coughs> กำลังสวยงามเลยเพื่อนทุกคนนี่แบบนี้ราคาดีมากเลยเพื่อนทุกคน นี่ลูกค้าเห็นบอกอยากได้ดอกตุ้มๆจัดให้เลยครับแจ็คบ้านป่าเหมือนเดิมครับผมจัดให้เหมือนเดิมครับ นี่ สุดยอดนะครับโอ้โหตกมือแล้วครับผมนี่นี่นี่ งามเลยครับงามเลยเพื่อนทุกคน เก็บเห็ดกันนะครับผมแจ็คบ้านป่านะครับโอ้โห อันนี้ก็เยอะอยู่นะเพื่อนนะเพื่อนนะผม ไปครับผม <coughs> อืม <coughs> งามงามเลยครับ ช่วงนี้เห็ดนี้ออกนะครับ <coughs> เยอะมากมายครับผมนี่ดอกงามเลย นี่ โอ้ดอกสวยๆเลยครับสีสวยๆเลยเพื่อนทุกคน วันนี้แจ็คบ้านป่าหมานครับโอ้ สุดยอดเลยครับ เนี่ยเห็ดแดงนี่แกงอร่อยนะครับ น้ำน้ำเวลาเราแกงลงไปเพื่อนนะน้ำมันเป็นสีแดงนะครับผม <coughs> ใส่ใบมะขามอ่อนๆนะอู้ อร่อยครับผม เห็ดเห็ดป่าธรรมชาติมันถึงมันถึงอร่อยเลยครับผมเพราะว่ามันเป็น ไม่ได้สิ่งที่มนุษย์สร้างมามันเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับเป็นเป็นสีแดงครับผมโอ้สวยๆเลยครับผมทุกคนครับผม เก็บเห็ดกันนะครับผมแจ็คบ้านป่าครับวันนี้ จ้า <coughs> อืม โอ้ดอกงามนะครับ ดอกตุ้มๆดอกงามเลยเพื่อน นี่ ดูครับผมนี่สวยๆเลยครับ ว้าว เยอะจังเลยครับแถวนี้ทุกคนดูครับผมเนี่ย นี่เต็มหมดเลยครับดูครับผม โอ้โห เนี่ยงามเลยงามเลยเพื่อนทุกคนครับ <coughs> กำลังออกกำลังออกใหม่เลยครับสวยๆเลย เป็นตูเป็นจีเป็นจี อืมงามเลยครับ มามาครับผมเก็บเห็ดด้วยกันนะครับนี่ อืมงามเลยครับงามงามเลย ดอกสวยๆดอกตุ้มๆเลยครับ นี่ ว้าว ว้าว งามเลยครับงามเลยทุกคน โอ้โหตรงนี้ก็เยอะครับผมนี่ กำลังเกิดใหม่แล้วครับ ได้เป็นตะกร้าแน่นอนผม นี่ แจ็คบ้านป่าเราเห็นมาฝากกันนะครับ